โรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศครับ สมาชิกในทีมประกอบไปด้วยเด็กหญิง ยุทธนัดดาวารีขันธ์เด็กหญิงทักขินีกากระโทกและเด็กหญิงจิรัญญาไตรดอนจากโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศกับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษาตอนปลายประเภทสำรวจครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านคำโบราณกล่าวว่า การที่เราจะพัฒนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็เหมือนกับการกินอ้อยจากส่วนปลายไปหาส่วนโคน ส่วนปลายของอ้อยนั้นจะมีรสชาติจืดชืดผะอืดผะอมเฝื่อนไม่อร่อย แต่พอเริ่มกินไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกถึงความมีความหวานขึ้นมา แล้วก็จะค่อยๆหวานทีละเล็กละน้อยจนกระทั่ง ไปถึงส่วนที่อยู่ปล้องสุดท้ายที่อยู่ส่วนโคนก็จะมีรสชาติหอมหวานและอร่อยที่สุด จากการที่เราได้พัฒนาผู้เรียนฝึก เคี่ยวเข็นให้นักเรียนได้เรียนรู้ แบบโครงงานโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อฝึกให้เด็กกล้าคิด กล้าทำกล้านำเสนอ และลงมือปฏิบัติ โดยมีคุณครูคอยดูแลอย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลายาวนาน จนในที่สุดก็สามารถสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาสาธารณชน ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา 2566 นี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เราได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันโครงงาน คณิตศาสตร์ 1 โครงงาน โครงงานวิทยาศาสตร์ 2 โครงงานผลที่ออกมาก็คือ ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงงานคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่น่าภาคภูมิใจก็ขอแสดงความยินดี และขอชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณครูและนักเรียนทุกคน ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านฝึกฝนต่อไปเพื่ออนาคตที่สดใสรอเราอยู่ ปรบมือสิครับรออะไร
ใช่ใช่ ระยะเวลาที่ศึกษาวันที่10 สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชยามาจากหนูชื่อเด็กหญิง ดาบาลีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงติกาโรจำคุณศึกษาปีที่5และปีที่6วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องศึกษารูปเรขาคณิตจากการพับดอกบัวโดยใช้กระดาษชนิดต่างๆณโรงเรียนบ้านดอนสาระราชตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
ที่มาและความสำคัญวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เข้าใจยากโดยเฉพาะรูปเรขาคณิต วันหนึ่งคุณครูได้สอนพับดอกบัวโดยใช้กระดาษ
ใช่ค่ะ ในการว่าพับดอกบัวเฉยๆไม่ได้
ข้อที่สองล่ะ
คะ
ข้อที่สองล่ะ
ข้อที่สองได้รู้จักเรียกชื่อแล้วก็จำแนกรูปเลขาคณิตชนิดต่างๆค่ะ
มีไหม เช่นอะไรเบื้อง
เช่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ก็เกิดไอ้นี่ได้สี่ลูก
ข้อที่สี่ค่ะ
อันนี้ไม่ว่าวเหรอ
อันนี้เป็นขนมเปียกปูนค่ะ
ต่างกันยังไงเดี๋ยวจะก่อนต่างกันยังไงอันนี้ยังไงต่าง
สองด้านนี้ มันจะเท่ากันค่ะแต่อันนี้ก็เท่ากันแต่ว่า
ใหม่ดิ ใหม่ดิ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับสี่เหลี่ยมลูกว่าวต่างกันยังไง ด้านนี้ เท่ากับด้านนี้ไหม มันจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะหนึ่งด้านสองด้านสามด้านสี่ด้านมันเลยกลายเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็มีหนึ่งด้านสองด้านสามด้านสี่ด้านถูกไหม แล้วมันต่างกันยังไงแล้ว ด้านไหนเบิ้ง ด้านนี้ เท่ากันไหม แต่ว่ามันต้องมีขนาดเล็กเหรอ อันนี้หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็
สอง
สอง
สาม สี่
ห้าแล้วก็จะรูป
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า 10
ต้องทับตามข้อนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่พวกหนูพับดอกบัวอย่างนี้เนี่ยนะพวกหนูก็จะนำคลี่ออกค่ะแล้วก็มา ขีดเส้นแล้วก็นับค่ะ
ไอ้ที่ให้ครูดูเนี่ยให้ครูดูอะไร
ให้ไปดูการจำแนกค่ะว่าหลังจากที่พวกหนูหารูปเลขาคณิตจากการพับดอกบัวเนี่ยแต่ละรูปก็จะมีจำนวนที่ไม่เท่ากันค่ะ จำนวนคือจำนวน สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส10รูป ค่ะ สามเหลี่ยมมุมป้ายแล้วก็สามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะรูปที่สองคือจะจำแนกรูปสามเหลี่ยมตามลักษณะได้ที่สอง นี่ก็คือวัดเลยค่ะ
ค่ะ ไม่วัดเหรอ
เพราะว่าหนูเอามาเทียบกับแผงตรงนี้แล้วก็ไปตัด
มุมนี้กับมุมนี้เท่ากันไหมอ่ะ
เท่ากันค่ะเพราะว่ามีขนาดทั้งสามมุมเนี่ยมีขนาดต่ำน้อยกว่า 90 องศาค่ะ
น้อยกว่า90 องศาเลยเรียกว่ามุมแหลม แต่ว่าจะเท่ากันไหมยังไม่รู้ เดี๋ยวเอา แล้วไงต่อเอาไปไหนต่อ
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า รูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็รูปทรงกระบอกค่ะ
ดูแล้วเป็นไงบ้าง ผลจบมันเป็นยังไง
จากผลที่ได้นะคะเนี่ยการพับไปค่ะ โดยการว่าพับดอกบัวเฉยๆไม่ได้
ข้อที่สองล่ะ
คะ
ข้อที่สองล่ะ
ข้อที่สองได้รู้จักเรียกชื่อแล้วก็จำแนกรูปเลขาคณิตชนิดต่างๆค่ะ
มีไหม เช่นอะไรเบื้อง
เช่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส